สวัสดีครับเพื่อนๆครับกับทางช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้ วันนี้คุณพี่แขกครับก็มีไอเดียว่าทำเป็นมุ้งคลุมหลังกระบะนะฮะหรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะเต็นท์เต็นท์หลังรถกระบะฮะก็คือเห็นหลายๆช่องเขาทำแล้วก็คือซื้อซื้อตัวที่มันเป็นสำเร็จรูปมาแล้วครับ คือของพี่แขกก็เนี่ยตอนนี้ไปยืมเพื่อนมาลองแล้วแต่ว่าปรากฏว่าของเรามันไม่ได้ขนาดเพราะว่ารถเรากับของเขามันคนละอย่างหรือมาตรฐานไม่ได้ ก็เลยมีแนวคิดว่าลองทำดูแล้วลองมองแล้วคิดว่าน่าจะเป็นไปได้เดี๋ยวมาดูครับว่า คุณพี่แขกจะทำยังไงเพื่อจะเป็นไอเดียและเป็น guideline ได้ไปดูกันนี่คือเป็นรถของ คุณพี่แขกนะครับก็เป็นรถ บ้านๆทีนี้เรามีตัวมุ้งเนี่ยเรามีมุ้งเก่าๆอยู่ผืนนึงอยู่เอ้ยมุ้งมุ้งเนี่ยเขาเรียกเป็นอะไรเป็นหลังมีอยู่หลังนึงก็ ไอเดียดูมาจากช่องนู้นช่องนี้คิดว่าน่าทำได้ คือเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆลองทำตามแต่เมื่อคุณเพื่อนๆมีมุ้งนะฮะก็ลองทำตามได้เลยอันดับแรกครับเราต้องเอามุ้งเนี่ย คลุมเข้าไปก่อนว่าเราใช้ขนาดกว้างยาวแค่ไหน จริงๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้คิดอะไรเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คุมได้นะการอยู่ได้แล้วแต่ว่ามันก็ดูลุ่มล่าม หลังจากนั้นเพื่อนๆก็หาอะไรมาทำการ mark ตำแหน่งหรือ mark ขนาดไว้เดี๋ยวนี้เราใช้ตัวหนีบ ว่าเราจะเอาแค่นี้ เราหนีบไว้ก่อน ซึ่งตรงนี้เราก็ได้มุมแล้วว่าเราจะเอา ความกว้างประมาณนี้ส่วนความยาวประมาณไหนเราก็ดูอ่ะอันนี้มันได้มุมแล้วเดี๋ยวเราก็ ล็อกไว้เลย ประมาณนี้ อ่ะทีนี้เพื่อนๆมาดูงี้ ว่ามุมนู้นมันได้แล้วใช่ไหมครับส่วนมุมนี้มันยาว แล้วก็ทำการ mark ไว้ว่าเราจะเอาแค่นี้นี่แล้วก็หนีบไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ทำการขีดแล้วกันว่าเราจะเอา ยาวแค่ไหน กว้างแค่ไหนก็อันนี้ก็แล้วแต่เราแล้ว อันนี้คือมันยาวใช่ไหมฮะแล้วก็ดึงขึ้นมา ว่าเอาประมาณไหนแล้วก็คำนวณเอาเอง เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราก็ จะทำการเอาตัวเนี้ยไปให้ร้าน ทำการตัดขนาดเราได้ว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ตามขนาดของรถเรา เสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้าใบไฟชี้หรือว่าผ้า กันฝนกันแดดนั่นแหละ ให้มันถูกกับสีรถเราซึ่งรถคุณใหญ่เป็นสีสีกรม ก็จะตัดตามแบบที่เราคิดไว้เดี๋ยวไปดูวิธีการทำดีกว่าว่ามันจะทำยังไงปะ นี่ก็เดินทางมาถึงโรงเกลือโบเบ้สระบุรีนะครับ ก็คือที่พี่แขกพามาที่โรงเกลือโบเบ้นี้ก็คือจะมา ซื้อตัว ผ้าใบไฟชีททำ มุ้งหลังรถนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้ครูพี่แขกกำลังวนหาที่จอดรถนะครับก็จะให้มันจอดใกล้ๆกับ ร้านนี่แหละเดี๋ยวดูก่อน เออ ตรงนี้ว่างพอดีครับเดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราก็ได้ที่จอดรถแล้ว ก็เดี๋ยว ไปซื้อผ้าไฟชิดข้างใน ไปดูกันดีกว่าปะก็เดินมาถึงร้านนี้แล้วก็ เห็นติดป้ายไว้อยู่เดี๋ยวลองถามราคาดูนะว่าว่าอ่าราคาตามป้ายไหม นี่เนาะเจอแล้วเดี๋ยวเราจะใช้สี อ่าสีกรมนะมันตรงกับสีรถเรา แต่นี้เขาติดป้ายไว้ว่า สองร้อยบาท เดี๋ยวลองถามราคาดูก่อนเนาะ นี่ก็ได้คุยกับพ่อค้าครับก็พ่อค้าใจดีครับลดลดให้เหลือร้อยแปดสิบบาทก็ขอบคุณมากครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ใกล้กับโรงเกลือฮะก็ลองแวะเข้าไปดูผ้าได้หลากหลายนะครับก็ เดี๋ยว ไปดูวิธีการทำว่ามันจะทำยังไงกันเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็มาถึงร้านที่ผมให้ทำการ ตัดเย็บมุ้งแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวให้ดูชื่อร้านครับ ร้านบรรลือเบาะยนต์นะครับเดี๋ยวเราไปในร้านกันเลยดีกว่า นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านครับร้าน บรรลือเบาะยนต์นะครับก็ใครสนใจก็แนะนำติดต่อตามเบอร์นะฮะเพราะว่าคุณป้าที่ทำเกี่ยวกับเบาะทุกอย่างนะครับเดี๋ยวไปดูกันข้างใน <laughs> คุณป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ก็กำลังทำอยู่ครับเดี๋ยวเรามาสอบถามก่อนเป็นไงมั่ง ที่เห็นอยู่ด้านหลังครับคุณป้าก็กำลังเย็บให้ผมอยู่ครับเดี๋ยวไปแอบดูคุณป้ากันดีกว่า จริงๆก็อยากจะไปดูของตัวเองแหละแต่ไม่รู้ว่าจะขวางหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูก่อน คุณป้าท่านนะครับก็ใจดีมากนะครับคือแนะนำเลยว่าคุณจะทำแบบนี้คุณจะเย็บแบบนี้ ก็สำหรับใครที่อยู่ ใกล้ตัวเมืองสระบุรีนะครับเลยศาลเมืองมานิดเดียวเองก็ร้านอยู่ขวามือนะครับแนะนำครับมีเบาะหรืออะไรก็แล้วแต่ครับติดต่อตามที่ผมแจ้งตามเบอร์ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังเดินทางไปที่ร้านเบาะบรรลือเบาะนะฮะ ซึ่งเมื่อวานนี้คุณป้าโทรมาบอกว่าอ่า เป็นมุ้ง อ่าแล้วก็มุ้งที่ให้ป้าเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เข้ามาดูก่อนเผื่อผิดพลาดตรงไหนจะได้แก้กันก็ เดี๋ยววันนี้ กำลังเดินทางไปฮะเดี๋ยวก็ ถ้าได้ของมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะ อ่ารีวิวให้เพื่อนๆดูกันแล้วก็ อ่า แนะนำวิธีการทำด้วยเผื่อว่าจะเป็น ต้นแบบหรือเป็น guideline ให้เพื่อนๆได้ลองไปทำกันดูครับสำหรับชาว camper car นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ก็มาถึงแล้วครับ บุญลือเบาะยนต์ อ่า ป้าสวัสดีครับ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย
<laughs> ไหนดูของดูของนี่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  เราก็มากันเช้าจัดนะครับคุณป้าบอกว่ายังไม่ล้างหน้าเลยเดี๋ยวดูของก่อนดีกว่า ตอนนี้นะครับ ผมก็ไปนำเต็นท์มุ้งที่สั่งทำไว้มาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า อ่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหมเดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ที่งงคือไม่รู้ทางไหนมันทางหัวทางหางงงอยู่ครับ ตอนนี้ก็ทำการสวมใส่ไปที่ด้านท้ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาลอง พับด้านข้างขึ้นดู อันนี้ก็คือเป็นตัว ของผ้าใบครับที่เราไปซื้อมาจากโรงเกลือนะครับก็ อ่าที่แรกคำนวณคิดว่าใช้แค่ผืนเดียวคือระยะอ่าสองคูณสามฮะแต่ปรากฏว่ามันไม่พอก็เลยไปซื้อมาอีกผืนนึงครับจริงๆถ้าเราซื้อมาผืนเดียวเลยก็พอครับคือสามคูณสี่ฮะอันนี้น่าจะพอเลยอันนี้เท่ากับว่าผมใช้สองคูณสาม อ่าสองผืนแต่ก็เหลือฮะเพราะว่าคำนวณผิด แล้วก็ต่อไปก็ อ่ามาดูตัวมุ้งครับอันนี้คุณพี่แขกสั่งให้คุณป้าเขาติดติดตุ๊กแกด้วยเพื่อที่ว่าเวลาเราสามารถรูดเก็บได้นะฮะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็น ติดซิปด้านหน้า เวลาเรานอนก็ รูด ซ้าย แล้วก็ขวา ขึ้นแบบนี้นะ เวลานั้นเราก็เข้าไปข้างในได้เลยนี่แบบนี้ ครับ ด้านบนเราทำอ่าเต็มทึบไว้เพราะว่าจะได้อ่ากันน้ำค้างด้วย มุมนะฮะมุมทั้งสี่มุมนี้ครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนอ่าและด้านล่างทั้งสี่มุมครับคุณพี่แขกติดเป็นยางยืดนะฮะเพื่อที่ว่าเรานำคุมมาแล้วเนี่ยมันจะครอบคลุมเห็นไหม ถึงฝั่งนู้นเลยเห็นไหมครับ ซ้ายขวาไปเลยเนี่ยยืดได้ถ้าเราไปกลัวมันติดแล้วก็ล็อกอีกอย่างนี้ เดี๋ยวจะลองอ่า ปล่อยให้ดู เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะ จะลองอ่าปิดข้างให้ดูครับว่ามันจะปิดแล้วคือถ้าเกิดเราร้อนเนี่ยเราก็เปิดอย่างนี้ได้แต่ถ้ามันหนาวหรือว่ามีน้ำค้างเราก็ปิดลงมา เพราะว่าเราติดตีตุ๊กแกไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายแล้วตรงนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีเสา อีกสองเสาก็กางเป็นเหมือนกันสาดได้เลยรับลมแบบนี้ นี่แบบนี้ เพื่อนก็ลองไปดูครับว่า เต็นท์แบบของคุณพี่แขกนั้นเผื่อจะเป็นไอเดียหรือว่าเป็น ต้นแบบให้ของ รถใครได้บ้าง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับหรือว่าสงสัยตรงไหนครับก็สอบถามมาคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับก็คุณพี่แขกก็จะพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับที่สำคัญนะครับ ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทด้วย สำหรับวันนี้คุณพี่แขกไปก่อนนะครับ